สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้ก็ยังคงอยู่กับเรื่องของโซ่ราวลิ้นนะครับวันนี้เรามาดูกันนะครับว่าทำไมนะครับเราเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นไปใหม่แล้วเราพลาดตรงจุดไหนนะครับถึงทำให้โซ่ราวลิ้นที่เราเปลี่ยนไปไร้ค่าไร้ความหมายดังเหมือนเดิมนะครับเอาละนะครับในเมื่อเราพูดถึงโซ่ราวลิ้นมันก็จะมีหลายชิ้นส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นกระบอกดันโซ่ราวลิ้นนะครับยางกลิ้งยางกดโซ่ราวลิ้นแล้วก็แขนกดโซ่ราวลิ้นนะครับให้เพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้นะครับตรงช่องว่างที่ผมเอาไขควง แย่ลงไปแทงลงไปนี่แหละนะครับอยากให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่าณตรงจุดที่นะครับผมเอาไขควงแย่ลงไปเมื่อกี้มีรถบางคัน ย้ำมีรถบางคันนะไม่ใช่ทุกคันนะครับมีรถบางคันนะครับมันมีความผิดปกติอยู่ตรงนี้นะครับถ้าหากว่าเราไม่สังเกตดีๆเราไม่รู้หรอกนะครับแต่ผมจะชี้โพรงชี้เป้าให้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวผมมีภาพนะครับคันที่มันเกิดเหตุเกิดปัญหามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับมีภาพอยู่นะครับขออนุญาตทำมาเป็นภาพนิ่งก็แล้วกันแต่นะครับในเคสนี้ผมก็จะนะครับทำการแก้ไขณตรงจุดจุดนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่า อ่าณตรงจุดจุดนี้ในมุมมองส่วนตัวผมมองว่ามันชิดกันกับแคร้งเครื่องนะครับถ้ามันชิดกันกับแคร้งเครื่องเมื่อยางกลิ้งโซ่สึกโซ่ราวลิ้นหย่อนนะครับมันจะไปชนแคร้งเครื่องดังนั้นเมื่อมันชนแคร้งเครื่องแล้วตัวดันโซ่นะครับก็ไม่สามารถที่จะดันต่อไปได้โซ่ราวลิ้นก็หย่อนแล้วก็ดังในที่สุดนั่นเองดัง ดังเฉยๆไม่พอนะครับปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นตามมานั่นก็คือเรื่องของอาการม้ากระโดดนะครับม้ากระโดดยังไม่พอนะครับ ยังมีเรื่องของโซ่ราวลิ้นสะบัดแล้วก็ไปครูดกับเสือสูบนะครับทำให้เสือสูบทะลุนะครับทุกท่านมักจะเกิดขึ้นในตระกูลเวฟร้อยนะครับเพราะว่าปล่อยโซ่ดังนะครับเป็นระยะเวลานานนะครับมันรูดอยู่นานมันก็เลยเกิดการสึกหรอแล้วก็อีกจุดหนึ่งจุดที่ไขควงชี้อยู่เมื่อกี้นะครับก็คือด้านฝั่งทางขาเนี่ยขากดตรงนี้นะครับ มันมักจะอ่อนตัวบิดตัวนะครับมันมักจะอ่อนตัวบิดตัวเราจำเป็นจะต้องทำการเชื่อมดามนะครับถ้ามันอ่อนตัวปั๊บนะครับอ่าแขนตรงนี้อ่อนตัวเนี่ยอ่อนตัวตรงนี้นะครับพอมันอ่อนขึ้นนะครับนี่แหละนะครับตัวดันโซ่มันก็ดันขึ้นมาเยอะมันก็เลยมาชนกันกับแคร้งนะครับทุกท่าน ต้นเหตุมันอยู่ตรงที่ว่านะครับไอ้ขากดแขนกดตรงนี้นะครับมันอ่อนตัวมันมันล้านั่นเองนะครับมันล้าจากการกระแทกจากอ่าหลายๆสาเหตุนะครับทุกท่านนะใครยังไม่เจอก็ไม่รู้หรอกนะครับแต่คนที่เจอแล้วนำมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังจงรับฟังเอาไปเป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับเพราะว่าส่วนมากทำคลิปอะไรลงไปก็มักจะมางัดมักจะมาดันเพราะว่าประสบการณ์ของบางท่านยังไม่ถึงตรงจุดนี้แต่ประสบการณ์ของบางท่านไปไกลกว่าผมแล้วก็มีนะครับทุกท่านนะเอาละนะครับผมจะเอาแขนตัวนี้ไปทำการเคาะดัดกันก่อนนะครับทุกท่านนะ เวลาที่นะครับด้านหลังเนี่ยด้านหลังนะครับมันไปชนกันกับแคร้งหรือว่ามันชิดกันกับแคร้งนั่นหมายความว่าไอ้คอตรงที่ผมชี้เนี่ยนะครับมันแอ่นขึ้นไปข้างบนเราต้องเคาะให้มันลงด้านล่างนะครับเราต้องเคาะให้มันลงด้านล่างนะถ้าหากว่าเราไม่เคาะลงนะครับเวลาที่โซ่หย่อนเนี่ยมันจะชนแคร้งเร็วนะครับทุกท่านหรือบางคันมันชนแคร้งอยู่แล้วแหละนะครับนับตั้งแต่ตอนที่ท่านอ่าเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นมันก็ชนอยู่แล้วนะครับมันก็เลยเปลี่ยนเป็นอ่าแบบว่าเปลี่ยนไปแล้วนะครับโซ่ราวลิ้นก็ยังดังอยู่เหมือนเดิมดังอยู่คือเก่านั่นแหละนะครับดังนั้นผมก็จะเคาะลงแบบนี้ พยายามเคาะลงนะครับหาวิธีเคาะลงให้มันโค้งให้มันดัดนะครับทุกท่านนะดัดโค้งลงก็แล้วกันถ้าดัดไม่ได้ดัดไม่ไหว ก็ ตัดด้านหลังเลยก็แล้วกันนะครับตัดด้านหลังตรงที่มันจะชนแคร้งนั่นแหละนะครับตัดสอยออกนะครับแล้วก็เชื่อมดามเข้าไปใหม่ซะนะครับทุกท่านก็แล้วแต่นะครับสูตรของอาจารย์ช่างแต่ละท่านก็แล้วกันอาจารย์บางท่านท่านเจียออกจริงๆนะ ด้านหลังที่มันจะชนแคร้งเครื่องนะครับ นี่นะครับเมื่อเราเคาะไปแล้วรู้สึกว่ามันจะห่างขึ้นเห็นไหมนะครับอ่าเคาะไปแล้วมันจะห่างขึ้นนะครับทุกท่านนะอ่ามันห่างขึ้นอยู่นะเห็นไหมนะครับมันมีช่องว่างมันมีระยะห่างมากขึ้นกว่าเดิมอยู่นะครับทุกท่านเมื่อเราทำการเคาะไปแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ขันเข้าไปนะครับขันเข้าไปเช็คเอาความชัวร์กันดีกว่านะครับทุกท่านก็ต้องมีการดัดบ้างนิดนึงนะครับมันก็จะแอ่นไปสักนิดนึงเมื่อเราเคาะนะครับเราต้องดัดให้ได้ศูนย์ก่อน นะครับเร่งศูนย์เอาครับพี่น้องนะครับดีกว่าซื้อใหม่ซื้อใหม่มาก็เหมือนเดิมบิดเหมือนเดิมนะครับทุกท่านสู้ดีเราเอาตัวเก่ามาทำการแก้ไขเชื่อมดามกันจะดีกว่านะครับทุกท่านนะ นี่แหละนะครับวิธีการแก้ไขนะครับอ่าโซ่ราวลิ้นของเรานะครับมันดังเร็วก็เพราะว่าไอ้เหล็กตัวนี้แหละนะครับมันบิดงออ้าวเคาะรอบที่สองครับรอบแรกไม่สะใจครับเพื่อนๆนะครับเอารอบที่สองอีกรอบหนึ่งนะครับเคาะลงไปอีกนะครับนี่ให้มันแอ่นลงไปเลยนะครับทุกท่านนะ ก็นะครับเคาะแล้วนะครับก็ดัดกันสักนิดนึงนะครับเคาะปุ๊บมันก็งอปั๊บแหละนะครับก็พยายามดัดให้มันได้ศูนย์นะครับเล็งดีๆนะครับทุกท่านนะ อย่าให้มันบิดเยอะนะครับทุกท่านนะ เคาะลงไปเลยแบบนี้เลยนะครับทุกท่านก็จะเคาะตรงไหนก็แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆอ่าพี่ๆน้องๆช่างก็แล้วกันนะครับก็ผมได้เพียงแค่แนะนำนะครับว่ามันเกิดจากปัญหาอ่าเกิดปัญหามาจากตรงนี้มันก็เลยเกิดเป็นเรื่องของเปลี่ยนโซ่แล้วไม่เงียบนะครับ ก็เอามาเล่าเป็นแนวทางเฉยๆใครจะเปลี่ยนใหม่ใครจะดัดใครจะเจียตูดออกก็แล้วแต่ความสะดวกเลยนะครับชอบแบบไหนทำแบบนั้นนะครับผมเอาแนวทางมาฝากเพื่อนๆเฉยๆนะนี่นะครับคันที่มันเกิดเหตุนะครับผมเคยแก้ไขปัญหาไปเห็นไหม ฝั่งด้านซ้ายนะครับก่อนการแก้ไขมันชิดมันชิดกันกับแคร้งนะครับหลังจากที่ผมเคาะแล้วนะครับมันห่างกันกับแคร้งขึ้นเห็นไหมภาพซ้ายกับภาพขวาที่ทุกท่านได้เห็นนั่นแหละนะครับเห็นไหมอันนี้เป็นภาพเก่านะครับคันก่อนที่ผมเคยทำการแก้ไขนะครับอันนี้ก็คือภาพเก่านะครับอ่านะครับนี่แหละนะครับปัญหาอีกหนึ่งปัญหาที่นะครับเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นแล้วโซ่ราวลิ้นมันดังนะครับอ่าเปลี่ยนแล้วมันไม่หายก็เพราะว่าไอ้แขน แขนกดโซ่ราวลิ้นนะครับมันชิดกันกับแคร้งพอยางมันสึกหน่อยโซ่มันยืดหน่อยมันก็ไปชนกันกับแคร้งนะครับต่อไปก็เป็นเรื่องของโซ่ราวลิ้นหย่อนแหละนะครับเพราะว่าไม่มีตัวมาตึงนะนะตรงจุดนี้นะครับผมดัดแล้วผมก็ได้เอาไปทำการเชื่อมมานะครับเชื่อมมาแล้วให้ระวังด้วยนะครับเพราะว่ารถบางคันนะครับอ่ายิงน็อตเบอร์สิบสองเฟืองราวลิ้นเข้ามันจะกระตุกนะครับพอมันกระตุกแล้วไอตัวดันโซ่ก็แข็งนะครับมันมักจะบิดตรงนี้แหละนะครับก็เลยนะครับทำการเชื่อมเคาะแล้วก็เชื่อมดามไว้ก่อนนะครับทุกท่านนะอันนี้นะครับมันจะมีปัญหาอยู่แค่เอาบล็อกลมยิงโซ่ราวลิ้นเข้ามันก็บิดตัวแล้วนะครับทุกท่านนะอันนี้ฝากพิจารณาด้วยนะครับในขั้นตอนของการขันเฟืองราวลิ้นนะครับทุกท่านเอาละต่อไปเราก็ประกอบตัวดันโซ่ราวลิ้นเดี๋ยวจะไล่ลมโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูอีกสักหนึ่งรอบนะครับอันนี้เอาด้านปลายแหลมเข้าเด้อ นะครับ เอาด้านปลายแหลมเข้าไปนะครับแล้วก็ขันน็อตเบอร์สิบสี่เข้าไปนะครับทุกท่านนะอ่าขออนุญาตทำการตั้งกล้องก่อนเด้อนะครับ เมื่อเรานะครับใส่สปริงเข้าไปเอาน็อตกับแหวนมาแล้วก็พยายามดันเข้านะอย่าไปจับยืดสปริงนะยิ่งยืดมันยิ่งใส่ยากนะครับทุกท่านสปริงตัวนี้นะแต่ถ้าเป็นชุดสปริงของเทียมนะครับที่เราซื้อมาพร้อมกับบอกดันโซ่เนี่ยนะครับสปริงแข็งเลยนะครับโอ้ยสุดยอดเลยนะครับถือว่าดีนะสปริงมันแข็งนะครับทุกท่านนะอ่าเมื่อเราใส่แหวนกับน็อตเข้าไปขันน็อตให้แน่นนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูวิธีการไล่ลมกันเลยนะครับอ่าอันนี้ไม่แยกคลิปนะขี้เกียจแยกแยกคลิปแล้วนะครับวันนี้ทำคลิปเต็มให้ดูเลยนะครับแบบเอาแบบบ่ตัดครับพี่น้องนะครับกี่ข้านตัดนะครับจัดไปเต็มๆยาวๆโลดนะครับ ไผเบิ้งได้ก็เบิ้งไผเบิ้งบ่ได้ก็ลี่ขามโลดเด้อพี่น้องแต่ว่าลี่ขามไปแล้วนะครับ อ่าลี่ข้ามไปแล้วอย่ามาทักถามเด้อนะครับบางทีก็ไม่มีเวลาตอบนะ เอาละนะครับ โดยปกติแล้วนะครับถ้าตัวดันโซ่ราวลิ้นเราเรายังไม่ได้ไล่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันก็จะโยกตัวได้แบบนี้นะครับทีนี้เราจะทำการไล่ลมนะครับโดยการหยอดน้ำมันเข้าไปที่นี่เลยนะครับหยอดน้ำมันเข้าไปนะครับอ่าแล้วก็แยกไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับแยกไปแล้วก็หยอดน้ำมันไปนะครับอันนี้เป็นการไล่ลมแล้วนะ อันนี้เป็นการไล่ลมนะครับของจริงนะครับหน้างานจริงจะประกอบแล้วนะครับทุกท่านนะ นี่นะครับไล่ลมไปแยกไปเริ่มตึงมือแล้วเริ่มตึงมือแล้วนะครับนี่นะครับเริ่มตึงแล้ว นะครับหยอดเข้าไปอีกนะครับหยอดเข้าไปนี่ตึงแล้วนะครับทุกท่านอันนี้นะครับก็เป็นวิธีการแยกไล่ลมตัวดันโซ่ราวลิ้นนะครับทุกท่านนะถ้าหากว่าเราไม่ไล่นี่โอ้โหโซ่ยาวราวลิ้นของเรานี่มันดังแน่นอนแหละนะครับในช่วงแรกๆนะครับดีไม่ดีมาร์กอาจจะกระโดดเลยก็เป็นไปได้ถ้าโซ่ราวลิ้นเก่าๆนะครับทุกท่านนะ แล้วพอเราแยกแล้วเราก็ต้องทิ้งระยะห่างไว้สักพักหนึ่งทิ้งเวลาไว้สักพักหนึ่งแล้วกลับมาแยกใหม่นะเป็นการตรวจเช็คว่ากระบอกดันโซ่ของเราสามารถล็อกเก็บน้ำมันดีหรือไม่นะครับทุกท่านเพราะว่ามันเป็นระบบไฮดรอลิกนะใช้แรงดันน้ำมันนะครับเป็นตัวตึงนะครับทุกท่านนะตรงนี้นะครับเราต้องก็ต้องทำการตรวจเช็คด้วยนะครับนี่สักพักหนึ่งเราก็มาบีบดูนะครับถ้ามันล็อกน้ำมันได้แบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผ่านไปนะครับในคลิปนี้นะครับก็เอามาเล่าสู่แนวเอาเอาแนวทางมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังเพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่ใช้รถในตระกูลเวฟทุกรุ่นนะครับทุกท่าน คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับอ่าก็นะครับก่อนที่จะจบคลิปนะครับผมฝากอีกเรื่องหนึ่งนิดนึงนะครับทุกท่านก็ฝากไม่เยอะหรอกนะครับก็คือเรื่องของการประกอบนะครับ การประกอบเนี่ยนะครับเวลาที่เราประกอบชุดดันโซ่ราวลิ้นเนี่ยนะครับให้ประกอบตัวแขนเข้าไปก่อนแขนกดโซ่นะให้ประกอบแขนกดโซ่เข้าไปก่อนแล้วค่อยมาทำการ ใส่นะครับกระบอกดันโซ่ทีหลังถ้าเรามาใส่กระบอกดันโซ่ก่อนมันจะเป็นการขันบีบทับนะครับ ถ้าเราขันบีบทับเข้าไปปั๊บนะครับแขนกดโซ่มันจะคดงอนะครับดังนั้นให้ใส่แขนกดโซ่เข้าไปเข้าไปก่อนนะครับใส่แขนกดโซ่เข้าไปก่อนแล้วค่อยมาทำการใส่ตัวดันโซ่ทีหลังนะครับเพื่อนๆเอาละนะครับในคลิปนี้นะครับคงต้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ